และว่าที่ร้อยตรีหญิงชายานีนะครับโกสุครับหัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอนครับมาในชุดไทยเช่นเดียวกันครับ ก็มาในชุดไทยโบราณนะครับก็ถือว่าชุดไทยนะครับก็มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์ในตัวของชุดเองนะครับ จะใส่โจงกระเบนนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับสำหรับวันที่ 8 ครับก็จะมีการประกวดแข่งขันร้องเพลงพร้อมหางเครื่องนะครับในระดับประถม
ใช่ค่ะ โอ้กำลังใจเยอะมากนะคะชุดนี้
กำลังใจก็เยอะนะครับผู้ใจบุญก็เยอะนะครับผม
นายแบบนางแบบเรายิ้มตลอดนะคะ
ก็
การท่องเที่ยวปฏิบัติการอบต.แม่อูคอมาในชุดมงนะคะและนางสาวณัฐประภัสศูนย์รวมใจเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญงานมาในชุดมงเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมสำหรับคุณผู้ชายนะครับหรือ น้องไอซ์นะครับก็จะเห็นหน้าตากันบ่อยๆนะครับ
ใช่น้องไอซ์นี่เป็นนักร้องนะคะนักร้อง
ใช่ฮะ นักร้อง เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้อาจจะมาเข้าประกวดก็ได้
ตอนนี้กำลังใจนะคะแล้วก็ร่วมสมทบกองทุนนะคะช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะร่วมกับนางแบบนายแบบของเราแล้วนะคะตอนนี้ช่อดอกไม้เรามีพวงมาลัยเรามีนะคะ10 บาทกับช่อละ100 บาทซึ่งเงินในส่วนนี้ส่วนหนึ่งก็เราไปสมทบกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะผู้พิการผู้ด้อยโอกาสหรือแม้แต่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ
อำเภอขุนยวมของเรายังมีอีกหลายๆคนนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการที่จะมีกำลังใจมีกำลังกายเพื่อที่จะอยู่ต่อไปนะครับสร้างความเขาเรียกว่าคุณประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปเขาอาจจะขาดโอกาสไปบ้างแต่เรานะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมที่เราเรียกว่าเราน่าจะมอบโอกาสให้เขาก็เน้นย้ำที่สุดครับถูกหวยรางวัลที่1ครับ
ค่ะ หนึ่งในนายแบบนางแบบเราใครถูกหวยรางวัลที่ใจสนองนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กิมาในชุดชาติพันธุ์กะเหรี่ยงและนางสุกัญนีใจสนองนะคะท่านประธานกลุ่มทอผ้าบ้านห้วยปงเหลานะคะชุดชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ
นี่คุณ ชุดกะเหรี่ยงผู้ชายนี่รู้สึกว่ามีแบบเขาเรียกว่าประยุกต์ขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่
นะครับเป็นคลุมนะครับเป็นคลุม
เป็นเหมือนชุดคลุมนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผ้าทอเช่นเดียวกันนะครับ
เห็นไหมคะว่าหลากหลายมากนะคะ
แต่ อย่างที่บอกนะครับว่าชุดชนเผ่ากะเหรี่ยงเนี่ยหรือย้อมผ้าเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ใครที่ สนใจนะครับที่ชมเพจของเรานะครับก็สามารถไปเขาเรียกว่าไป search หาในส่วนของชุดได้นะครับ
ค่ะอำเภอขุนยวมของเราก็มีจำหน่ายนะคะใครที่สนใจนะคะมีหลายๆร้านเลยที่มีชุดกะเหรี่ยงนะคะบ้านเมืองปอนก็จะเป็นในส่วนของเสื้อไตนะคะเสื้อไตบริหารส่วนตำบลแม่อุคอเขาก็จะมีกิจกรรมพิธีเปิดงาน
ครับ
รับขวัญบนดอยแม่อุคอนะคะก็จะมีทั้งสินค้านะคะโอท็อปอาจจะมีในชุดชาติพันธุ์ของเรานะคะไปจำหน่ายด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับในช่วงนี้ช่วงเทศกาลดอกบัวตองบานครับบานประมาณ อย่างปีนี้ครับเต็ม 100% บนท้องทุ่งแน่นอนครับครับหน่วยงานต่อไปครับจากโรงเรียนเกียรติมณีครับคุณครูโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวมในชุดกะเหรี่ยงแดงครับและคุณครูสิทธิกรรักชาติกำเนิดครับต่อไปครับรักชาติเกิดครับคุณครูโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวมในชุดกะเหรี่ยงแดงเช่นเดียวกันครับ
นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะจะเห็นว่า ตัดเป็นเหมือน3ส่วน4ส่วนนะคะ
เริ่มเขาเรียกว่าตามยุคตามสมัยนะครับก็ได้มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความเป็น modern มากขึ้นนะครับ
นายแบบนางแบบและร่วมทำบุญร่วมกับเราได้นะคะในช่วงนี้มีช่อดอกไม้และมีพวงมาลัยจำหน่ายนะคะเดี๋ยวเราจะเดินอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่ให้ทุกท่านได้ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญร่วมกับเราอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเดินแล้วให้นายแบบนางแบบของเราพักเป็นจังหวะไปนะครับ
ค่ะ นะคะเหมือนลูกปัด
ลูกปัดนะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะศูนย์ส่งเสริมการเรียนท่านผอ.พนิดาติยวัฒน์นะคะผอ.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขุนยวมมาในชุดชาติพันธุ์มูเซอร์ดำนะคะและนางสาวเกตยาพัฒน์ผาติรัตน์สิริท่านสรรพากรอำเภอขุนยวมมาในชุดชาติพันธุ์เหมือนกันค่ะ
ครับผมขอทางท่านผอ.นะครับพนิดานะครับเป็นหมวกเสือดำนะครับก็จะมีลักษณะเสื้อคลุมยาวแขนจะมีลายปักนะครับด้านหน้าจะมีเขาเรียกว่ากระดุมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าความหลากหลายของชุดชาติพันธุ์นะครับมีการออกแบบในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงหรือกระโปรงนะครับก็สามารถชื่นชมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ ในส่วนของท่านสรรพากรนะคะจะมีผ้าโพกผมนะคะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ เป็นชุดชาติพันธุ์นะคะแบบของเราใส่สวมใส่แล้วสวยงามมากเราลองไปหามาสวมใส่บ้างนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงจะลองไปหาสักชุดหนึ่งแต่จะเลือกชุดไหนนี่ไม่รู้นะครับผมจะอยู่ที่ตัวที่ราคาแค่นั้นนะครับครับว่ามันเป็น
ค่ะ
handmade นะครับ
ใช่
handmade ก็ราคาอาจจะสูงหน่อย
สูงนิดนึงนะคะ
ครับผมแต่ถามว่าชุดสวยไหมสวยมาก
สวยมากค่ะ
และในรอบสุดท้ายครับเราจะให้ทุกท่านได้ยนโฉมครับนายแบบนางแบบทั้ง 28 รายงานด้วยนะครับสมาชิกชุมชนวิทยาไซมูลครับมาในชุดชนเผ่าไตนะครับเด็กหญิงสุขขออภัยครับนางสาวสุขสวรรค์ประชาเรืองรัศมีครับสมาชิกชุมชนวิทยาไซมูลในชุดกะเหรี่ยงเช่นเดียวกันครับ
ใช่
ขออภัยครับ ชุดแรกชุดไตนะครับชุดที่2เป็นชุดกะเหรี่ยงถูกต้องนะครับ
ใช่อาจจะสลับกันนิดนึง เมื่อสักครู่ท่านก็กำลังรำนะคะตอนนี้ท่านมาเป็นนางแบบแล้วนะคะ ค่ะมาค่ะตอนนี้นะคะกำลังใจของเรานะคะมาได้เรื่อยๆนะคะรวมถึงเราถือว่าเรามาทำบุญร่วมกองทุนช่วยเหลือแล้วก็สงเคราะห์นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะในพื้นที่อำเภอขุนยวมของเราทุกๆวันนี้ก็ถ้าสอบถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะนะคะเพราะว่าพื้นที่อำเภอขุนยวมของเรานี้ มีโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เรามีการถ่ายทอดสดทางเพจเทศบาลตำบลขุนยวมด้วยนะคะท่านที่อยู่ทางบ้านอยากจะร่วมสมทบทุนในตอนนี้หรือว่าอยากจะร่วมสมทบทุนก็ไปติดต่อได้ที่เทศบาลตำบลขุนยวมนะคะเรายินดีรับบุญจากทุกๆท่านนะคะวันนี้ไม่สะดวกในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ
ผมว่าเดี๋ยวปีหน้าครับเราทำ QR code ใน
ในเพจ
บัญชีสมทบทุนนะครับก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญด้วยก็ได้
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการร่วมทำบุญด้วยกันนะครับในปีหน้าครับเดี๋ยวเราจะทำ QR code ให้กับทุกท่านได้ร่วมทำบุญด้วยกันครับ
เพื่อความสวยงามนะคะเรานำชุมชนพุทธเกษตรนะคะมาในชุดไตนะคะนางรังสีมาความเลิศกรรมการเลขานุการชุมชนพุทธเกษตรมาในชุดกะเหรี่ยงนะคะอันนี้เขาจะมีผ้าโพกผมด้วยนะคะก็จะเห็นว่าเสื้อก็จะเป็นสีดำสิ้นสีแดงนะคะ ชุดไตก็จะเป็นมาในชุด สีน้ำเงินนะคะก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ให้กำลังใจนะคะกับนายแบบนางแบบของเราได้ค่ะ ค่ะกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจลูกๆหลานๆของท่านนะคะการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมหางเครื่องนะคะระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและประชาชนนะคะในวันพรุ่งนี้มาให้กำลังใจณเวทีแห่งนี้ได้นะคะ
ผมขอสมัครเป็นหมายเลข1ครับ หนึ่งจากสุดท้ายขึ้นมา และประอารามครับในชุดชาติพันธุ์หมู่เสือดำครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะที่แปลกตาขึ้นมานะคะ
ใช่ครับ
สวยงามมากนะคะก็จะเป็นแบบชุดกางเกงนะคะแล้วก็เป็นเสื้อคลุมนะคะแล้วก็มีในส่วนของหัวนะคะก็จะมีเครื่องประดับคอนะคะก็จะมีเครื่องประดับเงินนะคะ
ก็ถือว่าเครื่องประดับเนี่ยครับเป็นเครื่องประดับเงินที่เป็นเขาเรียกว่า handmade ที่สไตล์ของชาติพันธุ์ของแต่ละชุมชนเผ่านะครับ
เชื่อว่าคงจะหนักน่าดูเลย
หนักครับของผมนี่ก็นิดแอบหนักกันอยู่นะครับ
อย่าทำหายนะคะคุณ
ผมนี่ถ้าทำหายนี่ชีวิตนี่จะหาไม่แน่นอนครับ
อย่าทำหายค่ะ
เงินเดือนนี่น่าจะไม่พอครับหลายเดือนคงจะสะสมจะได้ชุดแบบนี้สักหนึ่งชุดนะครับ สำหรับร้านค้าต่างๆภายในงานนะครับเราจะมีในจำหน่ายของอาหารนะครับทางด้าน อาหารเครื่องดื่มนะครับและนอกครับ
ใครที่สนใจรถนะคะไปจับจองมันก่อนได้นะคะทั้งบริษัทโตโยต้าล้านนาจำกัดสาขา Maehongson นะคะหรือในส่วนของบริษัททาราอีซูซุจำกัดนะคะไปสักคันไหมคะ
ก็คิดอยู่ครับถ้าทำบุญแล้วได้งวดหน้าสักวันที่1นะครับผมน่าจะเดินไปซื้อเลยนะครับซื้อแบบเงินสด
ไปดูสักคันหนึ่งแล้วเราไปซื้อรถคันเล็กๆอะค่ะในงานตรงโน้นนะคะ
ครับ
<laughs> กลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านนะครับ
ไอ้คันใหญ่ๆนี่คงไม่มีปัญญา
คันใหญ่ๆนี้ฝากไว้ก่อนแล้วครับขอรางวัลที่1งวดหน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ท่านไหนที่ชาติพันธุ์ในนี้หมู่เสือดำนะครับก็หมู่เสือดำจะอยู่ในส่วน ต่างอำเภอนะครับที่มีชนเผ่าจะเยอะนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่คอครับจะทำพิธีบายสี
ประธานชุมชนกรุงเจ้าราชนะคะมาในชุดไตนะคะผู้หญิงและนางกาญจนาท้วมเจริญนะคะสมาชิกชุมชนกรุงเจ้าราชมาในชุดไตแบบผู้ชายนะคะ
ครับผม ก็ถือว่าทั้งสองชุดนะครับก็เป็นชุดแบบดั้งเดิมนะครับ ก็มีความสวยงามของการใช้สีเสื้อกับสีกระโปรงสีสิ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ผ้าถุง
ผ้าถุงนะครับสิ้นผ้าถุงนอกจากนั้นลายผ้าถุงก็ยังมีเขาเรียกว่าลายเอกลักษณ์เลยนะแบบนี้
สิ้นกองสิ้นกองกองจริงๆค่ะไปนั่งที่ตะปูดูนะคะ
เขา เรียกว่าเป็นลายคลื่นหรือเปล่าครับ
แต่คลื่นดิฉันก็คลื่นนะคะ
<laughs> คลื่นยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ <laughs> เราต้องแบบคลื่นแบบนั้นครับคลื่นมาแบบจริงๆนะครับ
ค่ะ ทบทุนนะคะกับ กองทุนของเราได้นะคะนายแบบนางแบบนะคะ เขายื่นซองให้กันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอมาสมทบทุนกันต่อ
สมทบทุนเรา ยังไม่หมดนะครับเรายังมีอีกหลายหน่วยงานให้กับทุกท่านได้ยนต์โฉมความสวยงามของชุดแบบสวยๆหล่อๆกันอีกนะครับ ท่านใดที่ เขาเรียกว่ายังไม่ทันที่จะได้มอบ
มีเด็กน้อยขึ้นไปเก็บด้านบนเวทีแล้วนะคะ
เด็กน้อยบอกว่าเก็บเงินได้ <laughs> ไม่ได้เก็บเงินได้นะฮะเก็บซองผมหน่วยงานต่อไปครับจากวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนครับหน่วยจัดการแสนสวยนะครับนักศึกษามาในชุดกะเหรี่ยงครับนางสาววรนุชกระบวนสุวรรณครับนักศึกษาครับนางสาวนงลักษณ์บัวตองชูช่อครับนักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนครับ
เก็บเงินได้ ค่ะในวันนี้นะคะรู้สึกอบอุ่นนะคะบนเวทีของเราอีกสักครู่จะมีนายแบบนางแบบนะคะหลายหน่วยงาน 28 หน่วยงานที่จะมาร่วมด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะกองอำนวยการในวันนี้หลายท่านเลยนะคะเมื่อวานนี้รู้สึกวังเวงนิดนึงแต่วันนี้เราเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นให้กำลังใจได้เลยนะคะในช่วงนี้นะคะร่วมทำบุญสมทบทุนร่วมกันนะคะ